สวัสดีครับผมทักจาก Tux Story นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าบ้านของประเทศอินโดนีเซียนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปรับชมภายในบ้านของคนอินโดนีเซียนะนี่ก็คืออินโดนีเซีย Pavilion นะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังต่อแถวเพื่อเข้าไปรับชมถือว่าได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนะฮะ วันนี้ประเทศอินโดนีเซียถือว่าได้รับความนิยมจากชาวญี่ปุ่นพอสมควรนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับท้องฟ้าสดใสแดดจ้าเลยทีเดียวนะแต่ว่าถ้ายืนตากแดดร้อนแต่ว่าอยู่ในร่มเนี่ยอากาศยังเย็นสบายนะครับ ธงชาติอินโดนีเซียมักจะมีดราม่ากับทีมชาติโปแลนด์นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าสลับด้านกันเนี่ยก็จะกลายเป็นธงชาติโปแลนด์ทันทีนะวันนี้ก็ถือว่าติดตั้งธงชาติได้ถูกต้องนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะ ก็เป็นดราม่าของชาวอินโดนีเซียกับชาวโปแลนด์นะครับ ธงชาตินี่คือแค่สลับด้านล่างด้านบนแค่นั้นเองนะฮะ นี่คือด้านหน้าของอินโดนีเซีย Pavilion นะถือว่าจัดได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ช่วงเวลาที่กำลังรอเข้าไปภายใน pavilion ก็มีเสียงเพลงนะเสียงเพลงจากประเทศอินโดนีเซียนะครับก็เป็นสไตล์แบบโจ๊ะพรึมๆก็สนุกสนานดีนะครับ ยืนตากแดดก็ถือว่าร้อนนะครับวันนี้ผมเอาร่มมาด้วยก็ไม่มีปัญหานะครับด้านบนก็จะมีไอน้ำนะ ปลดปล่อยออกมาเพื่อให้ผู้คนนั้นได้เย็นสบายกับบรรยากาศในช่วงเวลาที่กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปรับชมภายใน pavilion นั่นนะครับ こんにちは。
ตอนนี้ผมก็นำท่านผู้ชมเข้ามาภายในบ้านของอินโดนีเซียนะครับ ผนังก็ประดับประดาไปด้วยหน้ากากไม้นะ ก็น่าจะเป็นหน้ากากเทวดาและก็ภูตผีปีศาจของคนอินโดนีเซียนะครับ
Good afternoon, everyone. So this room is the beginning of your journey. Okay, so let's count to Indonesia. Pavilion.
การเปิดตัวของอินโดนีเซีย pavilion ก็สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมชาวญี่ปุ่นด้วยการพูด Are you ready อะไรเงี้ยผู้ชมก็จะตอบพร้อมแล้วนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะเข้าไปรับชมภายในนะครับ นี่คืออินโดนีเซีย pavilion นะอย่างที่ผมเรียนไปก็มีหน้ากากไม้แกะสลักอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมดนะครับ ก็มีอยู่หลายอันเลยนะหน้ากากนะที่น่าสนใจดูปั๊บก็จะรู้ว่านี่คือศิลปะจากอินโดนีเซียก็คือหน้ากากตัวนี้นะ น่าจะเป็นเทพเจ้าของอินโดนีเซียนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้ากากหมาป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แน่นอนที่ประเทศอินโดนีเซียเขามีความหลากหลายทางธรรมชาตินะครับ เป็นประเทศเกาะเขาก็จะโชว์เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆใน pavilion นะครับ ด้านในก็จะจัดทีมแบบเดินชมป่าฝนของประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้ผู้คนก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับอินโดนีเซีย pavilion นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสือของอินโดนีเซียนะเสือดาวหรือเปล่านะครับ Javan leopard นะฮะด้านหน้าก็มีน้ำตกนะครับ ตรงนี้ก็มีนกของอินโดนีเซียนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช้างของอินโดนีเซียนะเนี่ยหลบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ ด้านในนี้ก็เป็นจุดโชว์อีกหนึ่งจุดนะครับ การโชว์วิดีโอของที่นี่ก็เป็น 360 องศานะครับ สามารถหมุนดูได้รอบเลยนะท่านผู้ชม ดูไปดูมาก็อาจจะเวียนหัวนะครับ การโชว์แบบนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่จะโปรโมทประเทศอินโดนีเซียได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Thailand Pavilion นี่ทำได้ดีกว่านะครับ ด้านในดูยิ่งใหญ่อลังการกว่า Thailand Pavilion นะ ของเรานี่มีโชว์แบบ อย่างที่ผมนำเสนอไปไม่เท่าไหร่นะครับ นี่คือการต่อสู้ของชาวอินโดนีเซียนะ ปัญจศีลักษณ์นะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซียยังมีภูเขาไฟอยู่นะ พร้อมที่จะระเบิดขึ้นมาทุกเวลานะครับ ก็จบลงไปครับสำหรับโชว์แรกของบ้านชาวอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ด้านนี้ก็จะ โชว์เกี่ยวกับรูปของชนเผ่าแต่ละชนเผ่า ในประเทศอินโดนีเซียนะซึ่งมีหลากหลายชนเผ่ามากนะท่านผู้ชม พระสงฆ์ก็มีนะฮะนี่คนนี้น่าจะเป็นพระสงฆ์นะครับ ถือว่าเป็นชนชาติที่มีหลากหลายเชื้อชาติผสมผสานรวมกันอยู่นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าทำได้ดีกว่า Thailand Pavilion บอกเลยนะเพราะว่า Thailand Pavilion เนี่ยเล็กมากแล้วก็จัดได้ไม่อลังการเท่าไหร่นะครับไม่ว้าวแต่ของอินโดนีเซียเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยว่าว้าวนะดูครับ ชายชาวอินโดนีเซียนะครับ หญิงสาวชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็หลากหลายชนเผ่านะครับ ก็เป็นประเทศมุสลิมที่มี จำนวนประชากรมุสลิมเยอะมากนะฮะสำหรับอินโดนีเซียนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จัดแสดงเกี่ยวกับอาวุธของชาวอินโดนีเซียนะก็เกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งชาวอิสลามก็จะมีอาวุธที่ใกล้เคียงกันนะรูปแบบ โดยเฉพาะชาวอิสลามแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะวัฒนธรรมก็จะ ไม่แตกต่างกันนะอินโดนีเซียกับมาเลเซียนะครับ อาวุธนะครับ นี่ก็เป็นดาบนะครับ ที่จับเล็กนิดเดียวนะฮะ ประมาณนี้ ถึงณตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดได้ดีกว่า Thailand Pavilion นะ มีความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะคนนี้ชื่อว่า ก็ถือว่า สุดยอดนะสำหรับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศอินโดนีเซียทำได้ดีมาก ก็เป็นหน้าเป็นตาของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวด้านนี้เป็นการโชว์ศิลปะการต่อสู้ของชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็จัดแสดงเยอะมากเลยนะ นี่น่าจะเป็นปัญจศีลักษณ์หรือเปล่าครับ มวยปั้มฉบับอินโดนีเซียนะครับ บาดิก ซูลาวาสีนะฮะ กริดของชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็มีลวดลายสวยงามเลยทีเดียวครับ ด้ามกริดก็จะเป็นพญา น่าจะเป็นเสือนะครับ เสือ นี่จะเป็นกริดของกษัตริย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดูจากลวดลายแล้วสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังนะครับนี่ครับ ดูความยิ่งใหญ่ของอินโดนีเซีย Pavilion นะเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ จุดนี้ก็จะโชว์เกี่ยวกับ ผังเมืองของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยมีจุดโชว์ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะกว่า Thailand Pavilion นะฮะท่านผู้ชม จัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ยังไม่จบนะครับ ถือว่ามีจุดโชว์เยอะมากอีกหนึ่ง pavilion นะสำหรับอินโดนีเซีย pavilion นะครับ ด้านนี้ก็โชว์เกี่ยวกับผ้าไหมนะครับ งานหัตถกรรมของชาวอินโดนีเซียนะครับ ด้านหน้าก็เป็นวิดีโอนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยบรรยายด้วยฮะ
こちらどうぞ。 More, come closer. Come closer. Come closer. Hi, please make a line here, please. こちらどうぞ。 Come, baby, no cry cry, okay? No cry cry, okay? Okay. はい、こちらどうぞ皆さん。こっちこっち、こちらどうぞ。はい、come closer, come closer. Come. 2 menit ya. はい、こんにちは、皆さん。こんにちは、元気ですか？ Yes, happy? No happy? Happy. Everyone must be happy anywhere, everywhere, every day happy. Okay? Okay.
Ladies and gentlemen, it's about 1 minute and a half. The door will open. It's a Barito Bungka Siata. Balinese culture philosophy. Everyone been to Bali? Have anyone been to Bali? Oh, how was Bali? Beautiful? Oh, who is crying? Who is crying?
ก็เป็นการจัดโชว์เกี่ยวกับงานผ้าไหมการถักทอนะแล้วก็เรื่องราวของเกาะบาหลีเกาะที่ขึ้นชื่อของชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนั้น อยากจะไปเที่ยวนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยไปนะบาหลีเพราะว่าไม่ค่อยชอบทะเลเท่าไหร่ดังนั้นจึง ไม่ได้มีความสนใจที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศที่เป็นทะเลเท่าไหร่นะครับผมชอบปีนเขา ชอบอยู่กับ สายลมต้นไม้และลำธารนะดังนั้นประเทศที่ติดกับทะเลเนี่ยจึงเป็นประเทศที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวไม่ชอบทะเลนะครับ แต่ก็มาอยู่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วบ้านก็ไม่ได้อยู่ติดกับทะเลนะแต่ก็มาอยู่ประเทศที่เป็นเกาะนะครับแต่ว่าทะเลที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดังนั้นก็ตัดปัญหาออกไปได้นะ ต้นไม้ลำธารภูเขาที่ญี่ปุ่นนั้นสวยมากนะครับ คือเขายังไม่จบโชว์เพียงเท่านี้นะยังมีโชว์ด้านหน้าอีกนะครับ ถือว่าเป็น pavilion ที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับ pavilion ของชาวอินโดนีเซียนะท่านผู้ชม สำหรับคอมเมนต์ของผมนะ อินโดนีเซีย pavilion ถือว่าทำได้ดีกว่า Thailand Pavilion นะบอกได้เลยทำได้ดีกว่าแต่ไม่รู้ว่างบประมาณที่เขามาจัดทำเนี่ยจะเท่ากับงบประมาณของประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะลองไปหาข้อมูลดูนะครับถ้าเปรียบเทียบดูแล้วผมบอกได้เลยว่าของอินโดนีเซียนั้นเจ๋งกว่าและมีโชว์ที่น่าสนใจเยอะกว่านะครับ ด้านหน้าเขาก็จัดทำเหมือนกับโรงภาพยนตร์นะท่านผู้ชม
ありがとうございます。どうぞ。Terima kasih. どうぞ。バリ島文化シアター。
โอเคเขาจัดทีมแบบโรงภาพยนตร์นะด้านหน้า
For today's performance, the emergency exit signs will be turned off as part of the production
どうぞ。ありがとうござ います。バリ 島文化シアター。
In case of an emergency, they will automatically light up and staff members will guide the evacuation, so please rest assured.
นะครับ เขาทำเหมือนโรงภาพ ยนตร์เลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม
We kindly ask you to check the location of the nearest emergency exit in advance.
ถือว่าเป็น pavilion ที่มีการจัดโชว์เยอะมากเลยนะหลายจุดด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมความเชื่อภูตผีปีศาจวิญญาณ ของชาวอินโดนีเซียนะเกี่ยวกับเทพเจ้าและภูตผีปีศาจนะครับ
Memperkenalkan soal wayang. Sebenarnya sangat sederhana saja biar orang bisa mengerti.
ตรงนี้ก็เป็นหนังรุ่งนะครับหนังรุ่งนะ วัฒนธรรมดูแล้วก็คล้ายกับ ภาคใต้ของบ้านเรานะครับ เพราะว่าเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันนะ การแสดงการอยู่การกินต่างๆก็ คล้ายกันใช่ไหมครับรำโนรามีการเซ่นไหว้ผี บรรพบุรุษผีต้นไม้อะไรต่างๆก็มีความเชื่อ ใกล้เคียงกันนะสำหรับชาว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ
Om Mangopati Sweta Warna Marajapati Bang Warna Wanaspati Kuning Warna Wanaspati Raja Ireng Warna Laku pareng lumampah. Om Kedep Sidi Mandri Pengucap.
ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของร้านค้านะที่ขายเกี่ยวกับ ของชำร่วยแล้วก็ร้านอาหารนะครับ มีร้านกาแฟนะก่อนที่จะเดินทางเข้ามารับชมเขาก็มีกาแฟของชาวอินโดนีเซียให้เราได้ลองชิมด้วยฮะก็ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ เครื่อง อะไรเอ่ยเสื้อผ้านะเกี่ยวกับ งานหัตถกรรมนะครับแล้วก็งานฝีมือนะครับ นี่เป็ดนะครับ งานไม้ลักษณะแบบนี้มีอยู่ทั่วไปนะครับตามตลาดนัดจตุจักรแถวบ้านเราก็ถือว่าเยอะแยะนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเหมือนคาเฟ่นะท่านผู้ชมอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ ก็สามารถซื้อกาแฟมานั่งดื่มได้นะครับตรงนี้ก็เป็นงานหัตถกรรมของ ชาวอินโดนีเซียนะครับ
Hello.
ฮัลโหล こんにちはこんにちはก็ปิดท้ายเหมือนกันทุก pavilion นะขายของนะคนนี้ชื่อว่า ตรงนี้เป็นงานไม้ไผ่นะถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านข้างของอินโดนีเซีย pavilion ก็เป็นประเทศออสเตรเลียนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับสำหรับอินโดนีเซีย pavilion นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติที่ทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับงาน Osaka Expo ครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จัดโชว์เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรก็ตามนะแต่ว่าการจัดแสดงโชว์โปรโมทประเทศของเขาถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
And go upstairs here to us to take a picture with us. Would you like? Who wants to take a picture with us?
7時ぐらい。